mini นะครับ ตัวนี้เป็นตัว Countryman นะครับ สภาพล้อแม็กนะครับ ยางปี 2021 นะครับ ดอกยางยังเหลือๆนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวมาดูด้านท้ายนะครับ อุปกรณ์ทุกอย่างอยู่ครบนะครับ นี่นะ ผมการันตีตัวถังเดิมๆ 100% นะครับ สติกเกอร์นะครับ โอเค ดูด้านในรถนะครับ อันนี้หลังคาแก้วนะครับ สตาร์ทให้ดูนะครับ ผมหยิบกุญแจมาผิดคัน เดี๋ยว คลิปจะสตาร์ทอีกคลิปหนึ่งนะครับ เดี๋ยวให้ดูสภาพรถก่อน โอเค กุญแจ mini นี่เหรอ หยิบมาผิดคัน นี่นะครับ สภาพเดิมๆนะครับ
มาเจนนะเนี่ยมาเจน SUV ที่ว่าถูกกว่าคาเยน
โอเค เดี๋ยวไปหากุญแจแล้วก็เดี๋ยวมาสตาร์ทให้ดูนะครับ